สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชค วันนี้วันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ วันนี้เดินทางมาไกลได้พี่น้องเด้อนะผมเอ่อพาเดินทางมาหาปู่โนนสวรรค์ นะครับงวดที่ผ่านมาพี่น้องถือว่าแม่นคักเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับบ่าวเฒ่านะครับปู่กระยำเด้อพี่น้องเด้อปู่ยำบ่าวเฒ่ารักปู่ถือว่าแม่น นะครับมาสิบหน่วยมา เดินดีพี่น้องมาทุกงวด นะครับสูตรปูนะครับมาหลักสิบหลักหน่วย นะครับงวดที่ผ่านมา หนึ่งกับเก้าท่านผู้ชมนะครับหนึ่งมาหลักหน่วยเก้ามาหลักสิบ นะครับปูจับให้นะครับ หนึ่งหกตัวเด่นตัวเน้นตัววงนะครับปูวงให้เลยขึ้นหนึ่งหก นะครับปูกระยำมากลับตัวด้วยถ้าจับหลักเก้าพี่น้องก็จะได้เก้าหกตรงๆนะครับถ้าจับตามสูตรปูได้ทั้งหนึ่งหกหกหนึ่งได้ทั้งเก้าหกตรงๆท่านผู้ชม นะครับเหล็กเด่นปูฟันให้ตัวเดียวคือหกงวดที่ผ่านมานะครับวงให้คู่เดียวคือหนึ่งหก นะครับมาหกหนึ่งท่านผู้ชม อ่าดับปูนนสวรรค์ก็ถือว่าดับแม่นได้พี่น้องนะครับปีหนึ่งจะดับบอยู่สองงวด นะครับเต็มที่สามงวดปูวา นะครับอ่าก็ถือว่าดับแม่นนะครับงวดที่ผ่านมาก็ดับอยู่ นะครับมาหอดมาถึงแล้วท่านผู้ชมนะครับ บรรยากาศบ้านเฮาครับช่วงนี้นะครับจะล่มแน่ได้พี่น้องเด้อนะครับปลายฝนต้นหนาว นะครับเริ่มมีลมแล้วพี่น้องนะเป็นลมสีวอยๆไหมพี่น้องเป็นคือลมหนาวจะมานี่แหละ นะปลายฝนต้นหนาวนะครับก็จะเริ่มใกล้จะได้เกี่ยวเขาแล้วท่านผู้ชมนะครับผม อ่าใกล้จะได้เกี่ยวเขาแล้วจะมืดเร็วพี่น้อง นะครับบรรยากาศตอนเช้าจะมีหมอกพี่น้องสายมาจะอากาศร้อนนะครับช่วงค่ำช่วงแลงจะมืดเร็วนะครับอากาศก็จะเย็นลงแน่ นะพี่น้องเนาะเอามาหอดมาถึงแล้วนะครับเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกัน นะพามารับชมครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้องอย่าลืมนะพี่น้องเด้อหลักสิบหลักหน่วยปู่ถือว่าแม่นเดินดี นะครับเขามาแทบทุกงวดนะพี่น้องเนาะเดินดีทั้งปี แอบปูกระย่ำ นะครับงวดที่ผ่านมามาตัวเน้นเลยหนึ่งหกวงกลมให้เลยพี่น้องเม็ดเดียว นะครับหนึ่งหกมาหกหนึ่ง ถือว่าแม่นพี่น้องมือนี้พาเดินทางมาไกลเอานะครับมาหอดมาถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันไปรับชมรับฟังนำกันพี่น้อง งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเพื่อได้เป็นแนวทางในพี่น้องเด้อนะครับได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะพี่น้องเนาะอ่า กราบนมัสการครับปู่
กรารนมัสการเจ้าค่ะปู่
อ่าเจริญพร
ค่ะสาธุ
วันนี้วันที่ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พี่น้องนะพาเดินทางมาหาปู่นนสวรรค์ เอฟ ซี อยากให้บ่าวเฒ่าฟาวมานะพี่น้องนะเอาเดินทางมาหอดมาถึงพี่น้อง บ่าวเฒ่ากระทำบุญน้ำปูน้ำเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมเอาได้โชคได้มานกระทำบุญบุญต่อบุญพี่น้อง นะครับ
เจริญพรเจริญพรอย่าลืมนะ
อ่า ให้เอฟซี ได้โชคได้หมานได้บุญน้ำกันได้อพี่น้องเด้อ
แอด
นะครับ
งวดนี้สิบ่ถูกรางวัลใหญ่ซะบ่
อาสาธุครับปู เอานี่พี่น้องให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งก่อนจังไดคือว่าแม่นคัก
เมื่อกันเอาซ่องมาเองสิ
เอา
คนหัวลุกยับยาเนี่ยถือ
คนหัวลุกอยู่บ่ปู
โอ้
เรื่องวันใหญ่ได้นี่
บ่ปู
ค่ะ
สาธุปูว่าเอาเบาเท่าจะบ่ได้โชครางวัลใหญ่ซะบ่ล่ะ ลอตเตอรี่ก็ได้เลยเด้ล่ะปู
เลขอีหยังล่ะนี่
มีมีเลขเลขตัวใดล่ะปู
นั่น ตัวนั่นเลย
<laughs>
เบิ่งอันของปูนี่เห็นบ่นี่
เออ
หกเก้าหกนะ
ครับ
มันมันสิมาออกสองหกได้นี่
อืม ครับปู ปูเบิ่งเลขอยู่แบงค์
แปดสองหกนี่ไหม
อ่า
เรียกเขามาแซ่น รับอันนี้คือ
อ่า
คนหัวลุกยำยาบสนอก
ครับปู อ่าเอาให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งอ่างวดที่ผ่านมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อนี่พี่น้อง อ่า นี่ครับท่านผู้ชม หนึ่งหก นะครับ เน้นเลยปูเน้นเลยท่านผู้ชมวงกลมให้เลยมาหกหนึ่งนี่พี่น้อง หลักสิบหน่วยนะครับปูให้ สูตรปูนี่นับมาสิบหน่วยนี่เดินดีทั้งปี งวดที่ผ่านมาศูนย์หนึ่งเก้าท่านผู้ชมเลขติด บ่าวเถายำอยู่ที่ว่าปูเก้าหกคือบ่จับให้นี่ไหมปูจับให้แต่เก้าเจ็ดถ้าจับเก้าหกเนี่ยเก้าหกตรงๆ ปูเพราะว่าปูเด่นหกเป็นพี่น้องวิ่งหก
นี่
บ่าวเถาเลยว่าเอ้า นี่ หกหนึ่งหนึ่งหกเก้าหกนี่ไหมพี่น้องหกเก้าเก้าหกนี่ไหม โอ้ท่านผู้ชมนะครับปูมาเน้นเก้าเจ็ดนี่ปูจับเก้าเจ็ด
มันไปมันตาไล่อันบักสองหกมันนั่น
อ่า
ว่ามันเป็นเก้าหกเอง
อืมนี่พี่น้องหนึ่งหก มาหกหนึ่งปู
เก้าเก้าหกมันดับมันว่าอันนั้นเรา
ดับปูกับดับแม่นเด้พี่น้องเด้อ นี่ นะครับ เด่นมาตัวใดนะครับ ดับตามสูตรพี่น้องแต่ว่าถ้าผู้ใดมักสูตรดับปูนี่ก็ติดไว้ปูว่าให้ติดไว้ เอามาเบิ่งงวดนี่บาทนี่อ่ะท่านผู้ชม
นี่ก็มาสี่แล้วนี่
โอ้ มาสิบหน่วยตัวใดปูงวดนี่มาสิบหน่วย
เจ็ดแปดเก้า
มาสิบหน่วยเจ็ดแปดเก้าบ่ปู
นี่ติดสี่ห้าแปด
เลขติดสี่ห้าแปด ปาด ถ้าเด่นตัวเดียวเด่นสี่บ่ปู
เด่นตัวเดียววิ่งสี่เลย
เด่นตัวเดียวเด่นสี่พี่น้อง นะครับ มาสิบหน่วยปูนี่แม่นได้พี่น้องเด้อผู้ใดมีเลขติดแม่นๆจับใส่เจ็ดแปดเก้านะครับ เจ็ดแปดเก้านี่มาได้ทั้งสิบทั้งหน่วยแต่ว่าส่วนมากนี่เน้นหลักสิบเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วเก้ากับมาหลักสิบอ่าตอนหนึ่งนี่ไปหลักหน่วย ศูนย์หนึ่งเก้างวดที่แล้ว งวดนี้เจ็ดแปดเก้าเลขติดปูสี่ห้าแปด เอ้าชนกันที่แปดตัวปูนี่ อืม จับคู่ให้ตัวใดเนี่ยปู
นี่เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดแปด
ครับ
เก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ด
ครับ
เด่นที่เก้าสี่
เด่นที่เก้าสี่
แม่น
กับเก้าเจ็ดบ่ปู
กับเก้าเจ็ดตัวร่องเก้าเจ็ด
อืมตัวร่องเก้าเจ็ด สามตัวตัวใดปูสามตัวเนี่ย
สามตัวห้าเก้าสี่
ครับ
สี่เก้าห้าตัวเดียวนั่นแหละ
เอาตัวเดียวกันตัวนี้ปูหาเก้าสี่สี่เก้าห้าพี่น้อง
แม่น้
ปูเน้นเก้าสี่เอาเบิ้ลตัวใดปูนี่เบิ้ลนี่
เบิ้ลสี่สี่แปดแปด
กันไว้บ่ปูนี่เบิ้ล
กันตัวกันตัวกัน
กันได้พี่น้องได้ถามมาเบิ้ลสี่สี่แปดแปดนี่พี่น้อง นะครับถ้าวิ่งวิ่งสี่พี่น้องผู้ใดอยากได้เลขวิ่งตัวเดียวงวดที่ผ่านมาปูว่าวิ่งหกตัวเดียว นะครับเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดแปดเก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวเบ้าเถาจะเขียนตัวใหญ่ๆให้ได้พี่น้องเด้อ ถ้าวงกลมเม็ดเดียวตัวใดปู
เก้าสี่
วงกลมเม็ดเดียวคือเก้าสี่งวดนี่
นี่
นะเป็นแนวทางพี่น้องถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ดับเด้ปู
นี่ครับ
<coughs> เอาบาทนี่ พี่น้อง ดับงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อดับตามสูตร นับแต่ว่ามาได้พี่น้องบ่ได้ดับสนิท อ่าดับตามสูตรปูคือดับตามสูตรปูซื่อๆ แต่ว่าถ้าผู้ใดมักถ้าผู้ใดชอบนี่หาไว้ติดไว้กันไว้ บ่แม่นว่าบ่มา มาได้เด้อพี่น้องเด้อฟังดีๆมาได้
มาโดนๆจังมาเที่ยนึงยัง
เออแต่ว่าปีนี้สามงวดแล้วได้ ดับเบิลยู ของปูก็ได้ เออปีนี้สามงวดนะครับท่านผู้ชม ดับเบิลยู เอ่อแต่ว่าปูก็ย้ำว่าถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจเฮาก็หาติดไว้ นะครับงวดนี้เลขดับตามสูตร เก้าแปดแปดเก้า เก้าหกหกเก้า หกเจ็ดเจ็ดหก ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ศูนย์สองสองศูนย์ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง พี่น้องเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ นะครับอันนี้ดับตามสูตรได้อพี่น้องเด้ออันนี้ดับ อ่าแคปไปเบิ้งพี่น้อง อ่านี่ให้มาเอาตัวเด่นนี่ตัวที่มันจะออกนี่แล้วปูเนาะ
แม่น
อ่า หาเก้าซีซีเก้าหามักในชุดนี้เลยบอกปู
แม่น
อ่าเก้าซีเก้าหาพี่น้องเก้าเจ็ดทาลักเก้า ถ้าทาลักลักเจ็ดเจ็ดสี่ เจ็ดห้าเจ็ดแปด เอาปูลักแปดนี่บ่จับปะปูแปดสี่แปดห้านี่บ่ได้จับปะ
ลักแปดมันดับ
ลักแปดปูบ่ได้จับพี่น้องถ้าผู้ใดมักลักแปดจับเอาเด้อพี่น้อง
จับใส่เอา
คืองวดเมื่อกี้นี่เบ้าเท่าก็ว่าอยู่
ที่นี้กันนั่นแหละ
ปูคือว่าจับเก้าหกเบ้าเท่าว่านี่พี่น้อง นี่ไหม งวดที่แล้วนี่ท่านผู้ชมนี่เพราะว่าถ้าปูจับจับเก้าเจ็ดนะพี่น้องนะถ้าปูจับเก้าหกนี่ นี่ เก้าหกตรงๆปูจับแค่หนึ่งหกหกหนึ่งนี่ปูจับหกหนึ่งแต่ว่าเจ็ดนี่ปูจับเก้าเจ็ดถ้าเก้าปูจับเก้าหกนี่ก็เข่าทั้งโอ้เข่าเลยแหละพี่น้องเอาเดี๋ยวเบ้าเท่าเขียนให้ตัวยังไงท่านผู้ชมนะครับผม แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อเบ้าเท่าเขียนตัวยังไง นะครับให้ เอฟ ซี พ่อใหญ่แม่ใหญ่ได้เห็นชัดๆปู่โนนสวรรค์ท่านผู้ชมนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นแนวทางได้พี่น้องเด้อ นะครับถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่บ่มักบ่ชอบเบิ่งซื่อๆคือเบาถาว่าเบิ่งไว้ก่อน นะครับแต่ว่าสูตรปูทำชมสูตรสิบหน่วยถือว่าแม่นนะครับเดินดีทั้งปีอีหลีพี่น้อง มาตลอด นะครับสิบหน่วยเจ็ดแปดเก้าด้วยพี่น้องเด้องวดนี่ผู้ใดมีตัวติดแม่นๆจับมาใส่เจ็ดแปดเก้านะครับแต่ว่าปูจับให้ ติดสี่ ห้าแปด นะครับถ้าวิ่งวิ่งตัวเดียววิ่งสี่ นะครับปูจับคู่ให้เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดแปดเก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดนะครับให้เน้นติดสี่ท่านผู้ชม ปูวงกลมเม็ดเดียวคือเก้าสี่นะครับเจ็ดสี่ตัวร่องเก้าเจ็ดกับตัวร่องสามตัวห้าเก้าสี่ สี่เก้าห้า เน้นคักๆคือหาเก้าสี่ท่านผู้ชมกันเบิ้ลคือ สี่สี่กับแปดแปดพี่น้อง เม็ดเดียวคือเก้าสี่นับร่องก็คือเจ็ดสี่กับเก้าเจ็ด สามตัวหาลอตเตอรี่ไว้ได้พี่น้องนะเผื่อมาเลขท้ายสามตัวหรือรางวัลใหญ่ ปูวาอยู่เด้อนะครับงวดนี้จะได้เบ้าเท่าจะได้รางวัลใหญ่พี่น้องสาธุนะครับผมอันนี้แคปหน้าจอท่านผู้ชม นะครับ อันนี้นะครับชุดเด่นนะครับตัวเด่นตัวจะมาเอาบาทนี่ดับตามสูตร อ่านะครับ
นับลดต้นทุน
อ่ามีโอกาสมาได้นะครับพี่น้องดับตามสูตรนะครับมีโอกาสมาเด้อบริดับสนิทท่านผู้ชมผู้ใดมักกะหาติดไว้กันไว้ นะครับเก้าแปดแปดเก้านะครับเก้าหกหกเก้า หกเจ็ดเจ็ดหก เก้าศูนย์ศูนย์เก้า สองศูนย์ศูนย์สอง หาหนึ่งหนึ่งหาพี่น้อง ดับตามสูตรนะครับ อ่า นะครับอย่าลืมนะครับถ้ามักถ้าชอบถ้าถูกใจถ้าถ้ามันตรงใจในนี่เขาก็ติดไว้พี่น้องนับมาได้ นะครับแต่ว่าลงให้ตามสูตรปูพี่น้อง ลงให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้เห็นแต่ว่าปูย้ำว่าเอาชุดที่มันแม่นเนี่ย นะครับชุดที่มันจะเข่านี่พี่น้อง นะครับ ติดไปเลยนี่คืองวดที่แล้วนี่พี่น้อง นะปูจับให้เห็นว่าถ้าจับเอากับเก้าหกตรงๆหนึ่งหกกับมาหกหนึ่งกลับตัวน้ำด้วยพี่น้องได้กลับตัวด้วย นี่ถ้าลักแปดผู้ใดมักลักแปดกับแปดสี่แปดห้าพี่น้อง อ่าผู้ใดมักลักแปดจับเอาแปดแปดปูจับให้อยู่ ปูบ่ได้ให้บ่ได้จับให้แต่แปดสี่กับแปดห้า นะแปดสี่แปดห้าไม่ได้จับให้ เน้นเม็ดเดียวคือเก้าสี่นะเด่นหลักสี่พี่น้อง เจ็ดสี่ก็เด่นอยู่เป็นตัวร่องนะเก้าเจ็ดกับตัวร่องสามตัวห้าเก้าสี่แคปหน้าจอท่านผู้ชม เอากราบขอบบุญขอบคุณปูครับ ให้โชคให้มานะปูเนาะ
ว่ามันจะได้รางวัลใหญ่พุ่นแล้วคันเป็นแบบนี้
จะได้รางวัลใหญ่เลยป่ะปูป้าดสาสาธุเด้อปูได้คนขิ้งลุกพี่น้อง
แม่น เพิ่นหัวลูกยำยาเนาะเดียวซองมาให้
<laughs> ปูว่ายืนซ่องน้ำบุญน้ำปูปูว่าโอ้คนคนขิ้งลุกปูว่าคือจะได้โชคแล้วล่ะเบาเถาว่าสันพี่น้องเอาขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องได้พี่น้องเด้อนะให้โชคให้มานนะพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดี
ต้อนรับปีใหม่พร้อมพุ่นแล้ว
นะปูเอาสาธุเป็นจังบุญ
เออ
สาธุค่ะปู่
ปู หาได้มารวมบุญเฮ็ดบุญน้ำพี่น้องพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ